พร้อม1 2 จ้ำ
20 19
นะ
8เอ้า
เลขคู่ไม่ต้องนับ และเลขคู่ไม่ต้องปรบมือดูดีๆนะมันคือการฝึกสติเลยนะ
มันเริ่มที่20 จะพูดยังไงอะ
หา
เริ่มที่20ครับจะพูดยังไงครับ
ก็เริ่ม20แล้วก็เว้นไว้1จังหวะหนูรู้ไหมลูก ถูกอ๋อพระอาจารย์ขอโทษต้องเป็น19ขอโทษขอโทษโอเคงั้นขออนุญาตต้องสาธุให้เณรด้วยเณรเป็นคนที่มีสติมากกว่าพระอาจารย์สาธุหนึ่งครั้ง เห็นไหมล่ะทำดีได้ดีด้วยขออนุญาตเอาใหม่1 2 จ้ำ
19 17 15 13 11 9 7 5 3 1
โอ้เก่งมากเลยปรบมือให้ตัวเองก็ไม่ได้สาธุสาธุขออนุญาตสาธุให้ตัวเองหนึ่งครั้ง โอเคจากนี้ทั้งหมดยืดตัวตรงถอดบทเรียนครับเมื่อสักครู่นี้รู้สึกอย่างไรบ้างในการรวบรวมให้ตัวเราเองมีสติและดูนะเวลาเพื่อนมีสติเพื่อนจะตัวงออะไรของเธอน่ะ <laughs> เมื่อสักครู่นี้รู้สึกไงบ้างขอหนึ่งคนที่เป็นผู้ตอบทั้งหมดพนมมือถ้าไม่ตอบพระอาจารย์เลือกเองดีกว่าขออนุญาตเลือกคนที่นั่งหลังไม่ตรงแหมน่าเอ็นดูเจียวคนที่ไม่มองมาที่พระอาจารย์ และคนคนนั้นได้แก่สามเณรยิ้มแป้นครับ ขออนุญาตสาธุให้สามเณรหนึ่งครั้ง สามเณรครับรู้สึกไงบ้างเมื่อสักครู่นี้
งงครับ
งงงครับ งงงก็แสดงว่ายังรู้ตัวทั่วพร้อมหรือรู้ตัวเองในปัจจุบันสามเณรด้านหลังครับน้องแหวนแว้นสามเณรครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับตอนนี้
มาแล้วครับ
โอ้ดีใจอะไรขนาดนั้นล่ะ
อาจารย์ผมบอกครับคนนี้แชมเปี้ยนของเราเลยนะครับ
โอ้เรื่องของ <laughs> everything เลยเหรอทุกอย่างเลยเหรอ โอเค ยากขึ้นนะยากขึ้นพระอาจารย์ขออนุญาตถาม
จะถามมีคนจะถามอาจารย์
มีคนจะถามด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเก็บคำถามไว้ด้านหลังดีกว่าเพราะว่าระหว่างนี้ให้พวกเราได้กลับมาทำสิ่งสำคัญก่อนสะท้อนบทเรียนเมื่อสักครู่ก่อนครับข้อแรกเมื่อกี้นี้พระอาจารย์ชอบ keyword ที่เพื่อนให้นะครับมึนๆงงๆนั่นหมายถึงว่าการยังรู้จักตนเองมากขึ้นด้านหลังถ้าขออนุญาตน้องแหวนแหวนได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวเมื่อกี้ที่พระอาจารย์พาเรียนรู้บ้างในการนับ1ถึง10และนับถอยหลังและนับ1ถึง20เปลี่ยนจังหวะเป็นเลขคู่และเพิ่มเติมในการเว้นจังหวะหนูได้เรียนรู้อะไรบ้างลูกโอเคขออนุญาตแหวนแหวนได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ ถูกต้องนะครับ สิ่งหนึ่งที่พระอาจารย์ชอบหรือว่าอยากบอกนะ ชอบที่หนูกล้าแสดงออก ชอบที่หนูพูดตรงไปตรงมา ชอบที่หนูรู้จักใจตัวเอง ชอบที่หนูหาอะไรมาวางให้พระอาจารย์เพื่อให้ไมค์มันตั้งได้นะ ชอบที่สร้างพื้นที่ดีๆร่วมกัน อย่างน้อยวันนี้เราได้สิ่งดีๆในการถอดบทเรียน ยิ่งไปกว่านั้นก็เลยไม่รู้เนี่ยในขณะที่พระอาจารย์มีปัญหานะ พระอาจารย์ชอบบริบทนี้ครับ บริบทที่ว่า ยังมีคนดีอยู่มากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือเรา เห็นคุณโยมทั้งสองท่านเลยนะ พอเห็นพระอาจารย์เริ่มขยับอยากช่วยเหลือเดินไปเดินมาน่าเอ็นดูเชียว สามเณรน่ารักกว่านะครับ สามารถแต่งกายเซ็กซี่ให้พระอาจารย์ได้เห็นด้วยเห็นไหมเปลือยกายนี่ผ้าอยู่นี่ผ้านี่ <laughs> ดู ลืมผ้าตัวเองน่าเอ็นดูเชียว เอาล่ะได้ครับ จากนี้ก่อนจะถามอะไรอย่างแรกขอบคุณทั้งสองรูปก่อนนะ รูปแรกสะท้อนว่างงงงวยที่งงงวยก็แสดงว่ายังมีชีวิตอยู่ หนูสะท้อนว่าไม่รู้อะไรเลย การไม่รู้นี่แหละ คือรู้แล้ว เพราะนั่นนะคือคนที่มีปัญญา เพราะอย่างน้อยยังได้รู้ว่า เรา พัฒนาอะไรได้ขออีกหนึ่งคนนะ ขอเป็นคนที่มาเร็วที่สุดเมื่อสักครู่นี้ครับ น้องบุ๋มบุ๋มใช่ไหม อ๋อไดบุ๋มไดบุ๋มเมื่อสักครู่นี้รู้สึกไงบ้าง ตอบได้ดีมากไดบุ๋มหน้าตาเธอตอบได้ดีมาก
วันนี้เหรอครับ
ครับ เมื่อวานมั้งครับเนี่ยเราเพิ่งเจอกันก็ต้องวันนี้สิบุ๋ม
วันนี้ใช่ไหมครับ เมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมสบายมากเลยครับ
สบายมาก
บอกว่าก่อนที่เลิกใช่ไหมครับไปในห้องน้ำเหม็นเหม็นอร่อยมาก
อืม อืม อืม
สบาย
ครับ
กลับมาตรงนี้ก็มันก็สบาย
อืม
เพราะว่าได้นั่งดู เพลงครับ
เห็นไหมอยากตอบว่าคนจิตใจดีมองอะไรก็มีความ
ความไม่ดีครับ
สุขสิความไม่ดีอะไร <laughs> น่ารักเชียวทั้งหมดสาธุให้เณรหนึ่งครั้งหน่อยครับหนึ่งจองจ้ำโอเค วันนี้เราจะน่าจะได้เรียนรู้กันอย่างมีความสุขอ่ะจากนี้ขออนุญาตสรุปสั้นๆนะ เมื่อสักครู่นี้เป็นกระบวนการเรียกว่าการตะเตรียมสร้างพื้นที่ลูกหรือจริงๆได้ใช้คำในศาสนาเรียกว่าสัปปายะ พระพุทธองค์นะ ก่อนจะเทศจะสอน พระพุทธองค์ต้องพิจารณา ต้องดูว่าใครที่อยู่ตรงหน้า พร้อมรับรู้เพื่อเข้าสู่พุทธะในรูปแบบใด ตอนพระพุทธองค์จะแสดงธรรมนะลูกมีผู้คนมากมายเลยครับ มารอฟังธรรม ท่านก็ไม่เทศเหมือนเมื่อกี้เนี้ยพระอาจารย์เข้าสู่พุทธประวัติก็ได้เลยนะแต่ไม่ทำพระอาจารย์ต้องรอสัตว์ประหลาดไม่ใช่ <laughs> พระอาจารย์ต้องรอเณรน่ารักพระอาจารย์ต้องรอเณรให้เพียบพร้อมเพื่อให้รวมกันก่อนพระพุทธองค์เนี่ยเชื่อไหมลูก ไม่ได้เทศนาเลยทั้งที่คนรอเต็มไปหมดเลย จนสุดท้ายมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาแล้วผู้ชายคนนี้เข้ามาแบบหน้าตาเหนื่อยมากครับพระพุทธองค์ตัดแค่ว่า พาเขาไปทานข้าวก่อน จนสุดท้ายมาทราบตอนหลังว่าเขาคนนั้นไปไหนมารู้ไหม เขาไปตามหาวัวที่หาย พระพุทธองค์อะ ให้ใจหนึ่งใจให้ความสำคัญกับทุกสิ่งที่จะทำวันนี้พระอาจารย์ก็เลยขออนุญาตรอเณรน้อยหนึ่งคนที่ไปทำอะไรมานะ ขอบคุณมากที่ตอบตรงๆครับและในระหว่างนั้นเองก็เลยพาเณรน้อยหลายรูปก็คือ8รูปที่เหลือทำอะไรรู้ไหมสร้างสติแบบ ให้มีปัญญาสร้างสติคืออะไรรู้ไหมเมื่อสักครู่นี้ถ้าเธอไม่มีสติเธอนับเลขได้ไหม เธอดูนะ นับเลขว่ายากแล้วถ้าไม่มีสติเธอนับเลขแล้วปรบมือได้ไหม ไม่ได้นะถ้าเธอไม่มีสติเธอจะเว้นจังหวะเพื่อรู้จักตัวเองได้ไหม ไม่ได้เลยนะฉะนั้นการสร้างสติอยู่ทุกลมหายใจตอนนี้ใครมีสติแล้วนั่งท่าเทพบุตรให้พระอาจารย์หน่อยครับ ทั้งหมดนั่งท่าเทพบุตรก่อนนะขอน้ำหน่อย
มันมีอะไรที่แต่ผมไม่รู้อะ
อะไรอะลูก
มันจะ
อ๋อมีอะไรนะอะไรติดขาหนูเหรอใช่ไหมลูก ตอนนี้ใครที่ไม่นั่งท่าเทพบุตรแสดงว่าเป็นพญามารนั่นเองมีมารอยู่ในใจเยอะนั่นเองและพญามารส่วนใหญ่จะดื้อชอบยกมือในขณะที่เพื่อนคนอื่นเขาทำนั่นเองแต่พระอาจารย์เชื่อว่าใจเขาจะเป็นเทพเขาจะนั่งท่าเทพบุตรได้และเชื่อว่าจะมีเพื่อนดีๆคอยแนะนำให้เพื่อนนั่งท่าเทพบุตรได้เช่นกัน และถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตพนมมือขึ้น อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลีโอ้ได้อัญชลี วันทา อภิวาท